ที่นี่แหละครับ เขาวังชิง ผมน่าจะผิดลายว่ะทุกคน แต่ก็ไปได้ ไปถึงแล้ว โคตรอันตราย สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ก็จะไปดูทะเลหมอกกันที่เขาวังชิงครับ ซึ่งผมก็อยู่สงขลามา สองสามปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยวนี้เราไปลองดูกันครับ เราจะถึงเวลาที่เราต้องงมกันแล้ว เพราะว่า เพราะว่าผมก็ไม่เคยมาเลย เดี๋ยวผมจะตั้งแมปไว้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าให้ปักร้านขนมคุณเปิ้ลเนี่ยครับ เคยดูใน TikTok ที่ในเพจใช่ไหมพี่
เนี่ย เดี๋ยวพี่ขึ้นในนั้นเดี๋ยวก็ผมรอรอรอ
รอพร้อมกันก็ได้
เพราะว่าที่นี่จัดจัดเข้าดาวด้วยอืม
เอาบนบนเขาจัดข้าวดาวด้วย
ใช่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  แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์เรื่องไม่มีใครมาเพราะว่าเขาอยากอยู่ไปในเมืองในอะไรเนี่ย
อ๋อ คนจะไปเยอะช่วงอยู่ในหาดใหญ่นะ เพราะไปดูคอนเสิร์ตอะไรกันอะไรเงี้ย
อืมนั่นนั่นนั่น
ทางสุดยอดไปเลย ผมน่าจะผิดลายว่ะทุกคน แต่ก็ไปได้ แต่น่าจะผิดลาย แต่น่าจะผิดลาย แต่ก็ไปได้ โอ้โห นะครับทางส่วนบุคคล พี่เขาว่าให้ขึ้นมาก่อนนะ โอ้โห ผมว่ามาแบบนี้เลยอะ <laughs> น่าจะจอดตรงนี้นะ แล้วผมคิดว่า แถวนี้หรือเปล่า เป็นเป็นการเที่ยวครั้งแรกที่ เป็นเป็นการเที่ยวคนเดียวครั้งแรกที่รู้สึกว่าเออ ตื่นเต้น แล้วก็มันได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆอะนะ อันนี้คือข้อดีของการเที่ยวคนเดียว เพิ่งถึงจุดเริ่มต้นครับ บันได สี่ร้อย ขั้น Let's go.
ได้ถึงแล้ว เอาเรื่องอยู่นะ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ที่นี่นะครับเขาก็จะมี ให้เรานะครับทำบุญนะครับ จะมี ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง นะครับแล้วก็ จะมี ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวไปถามพี่เขานะครับ ก็เหมือนเป็น เป็นพ่อปู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ นี่ครับพ่อปู่ ขอไหว้ก่อน ที่นี่นะครับ เขาวังชิง แค่บอกชิวๆนะครับ ไม่มีอยู่จริง ถ้าถามว่า เต็มสิบ ความเหนื่อยผมให้ขนาดไหนเนี่ย ผมบอกเลยว่า เอาไปสิบ ทุกคนอยากเห็นวิวข้างหน้าผมไหม ทุกคนอยากเห็นไหม โคตรสวยเลย สมกับที่เหนื่อยไหม เย้ มันมองเห็นวิวเยอะมากทุกคน คนเดียวเลยตอนนี้ พี่ๆเขายังขึ้นมาไม่ถึง มันก็ คุ้มค่าแล้วครับสำหรับผม ถ้าถามผมว่า เต็มสิบผมให้ที่นี่เท่าไหร่ ก็คงจะ สิบ แต่หมอกมันก็จะน้อยหน่อยวันนี้ ผมคงดวงไม่ดีเอง ทุกคน ทุกคนดูวิวตรงนี้ดิ เป็นผาเลยนะ โคตรอันตราย ดูด้านล่างนะ ดูดิ
ตอนนี้มีกี่มีเกมมีสามรูปเนี่ยเหรอ
มีแต่ว่าสิบสามสิบสี่บาทองแต่ว่าเน้นจำนวนนะ
จริงเหรอ
ตัวตัวตัวนี้อันนี้ตัวเป็ดตัวเสื้อตัวตาเลอเธอ
อ๋อ อ๋อเนี่ยแบบ
มีสิบสามนี่นะสิบสามรูป
คือทวดเนี่ยมันคนแถบนี้ใช่ไหมแต่ก่อนนะนึกถึงเลยแบบว่านึกถึงปวดเท้าเว้ย
ตอนลงนี่ง่ายมาก แค่เดิน เดี๋ยวให้พี่ก็ฝากผิด พี่ฝากผิดไหม
เพจพี่ครับเพจเขาวังชิงตำบลโคกม่วงอำเภอคอยโขงจังหวัดสงขลานะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับ
ครับ ใครสนใจก็ inbox เข้าไปหาพี่เขาได้เลยนะครับ นี่เราก็ กำลังจะเดินลงกันแล้วนะครับกำลังจะกลับกันแล้ว ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ